MAYA TV AWARDS 2024 เวทีทรงคุณค่าสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิง ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีอันทรงเกียรติที่คอยทำหน้าที่ผลักดัน สนับสนุนและสร้างกำลังใจให้กับอุตสาหกรรมบันเทิงไทยมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 สำหรับงานประกาศรางวัล MAYA TV AWARDS 2024 ที่จัดขึ้นโดยสื่อบันเทิงชั้นนำมายาทีวีเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 ณ คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์ CDC ถนนประดิษฐ์มนูธรรมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงผ่านการสนับสนุนและสร้างกำลังใจให้กับคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้มีกำลังใจที่ดีที่จะสร้างสรรค์ผลงานสู่สายตาประชาชนอย่างต่อเนื่อง สำหรับการมอบรางวัลในครั้งนี้ได้มีการแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันคือรางวัลปกิณกะซึ่งมีการคัดเลือกโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและกองบรรณาธิการมายาทีวีเพื่อมอบให้กับคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่มีความสามารถ มีผลงานอันโดดเด่นเป็นที่ยอมรับและรางวัลที่มีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างลงมติเป็นเอกฉันท์จากการโหวตบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยกองทัพคนบันเทิงทั้งศิลปินดารานักแสดงจากหลากหลายสังกัดที่มาร่วมเดินพรมแดงและแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้ารับรางวัลกันอย่างคับคั่งรวมถึงบุคลากรผู้อยู่เบื้องหลังที่ผลักดันความสำเร็จของอุตสาหกรรมบันเทิงประกอบด้วยพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรหน่องอรุโนชาพานุพันธ์ยายแต๋วอุสาเสมคำเขตฐานทัพเอกรังสิโรจน์พันเพ็งใบเตยอาสยามสุธีวันทวีสินมุกดานรินทร์รักน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินไมกี้ไมปณิธานบุตรแก้วอาโปณัฐวินวัฒนกิติพัฒน์อแมนด้าออบดำเดนิสเจลิวชาคปุลซาร่าคาซิงกินีเกรซฮาร์เปอร์จอร์ทปนัทสัตยานุรักษ์จูเนียร์กาดบัณฑิตใจดีฟลุกพงศพัฒน์กันคำแม็กณัฐพัฒน์นินจิรวัฒน์ต๋องธนายุทธถากูลอัธยากกปริญญาอังสนันอินดี้ธนดลเหมอัยราออฟเอกรินรุ่งแกรนุกธนดลไปปายโอริโอแพรวาพัชรีฮูโตสัจจากุลข้าวปันธยาเนธวีรุจนะวงเฮนและอื่นๆนอกจากนี้ยังมีการแสดงโชว์ชุดพิเศษจากศิลปินชื่อดังอย่างใบเตยอาสยามจัสมิเนนิก้าศิลปินดูโอจากค่าย XOXO Entertainment เบนข้าวขวัญศิลปินวง B เฟรนและการแสดงชุดพิเศษเพื่อเชิดชูอุตสาหกรรม ภาพยนตร์ไทยที่มามอบความบันเทิงให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้ท่ามกลางรอยยิ้มและความสนุกสนาน